ครับก็สวัสดีพี่ๆนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีตอนสายๆนะวันนี้นะ หาเลาะยิงปลาเหมือนเดิมครับช่วงนี้ วันนี้เงียบลมมากครับบรรยากาศก็นิ่งเลยนะ ช่วงสายๆแต่ไม่รู้บ่ายมันจะ ลมแรงหรือเปล่าเนาะ วันนี้ออกหาเลาะยิงปลาช่อนเหมือนเดิมครับเฝ้าปลาช่อนช่วงนี้ ยิงปลาช่อนบ้างยิงปลาชะโดบ้างสลับกันไป มาวันนี้หยิบปืนศูนย์ออกหมายหน่อยครับ มายิงปลาช่อนเนาะเพราะว่าเอาเข้าไม้ชะโดนี้ยากมากครับปืนศูนย์เนาะ ต้องหาเลาะยิงปลาช่อนอย่างเดียวครับ วันนี้ผมพาหาเลาะน้ำมาดูว่าวันนี้จะหมานไหมจะมีตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้เงียบลมด้วยแต่ว่าละอองฝุ่นมันเยอะเนาะ จุดไหนที่มันเข้าไม่ได้ก็มันก็จะ ลงแบบนี้แหละ หาเลาะเหมือนเดิมครับตรงไหนน่าเฝ้าเราก็เฝ้าครับ ไปลุ้นด้วยกันครับว่า วันนี้ หยิบปืนศูนย์จะหมานไหมเพราะว่าใส่ยางอ่อนๆด้วยเนาะไม่ได้ใส่ยางตึงครับ มาดูกันว่าจะมีตัวมีแต้มไหม ส่วนมากก็จะมีแต่ตัวเล็กครับลอย น้ำก็ลดลงไปเยอะ บรรยากาศเงียบลมมากครับวันนี้ ตัวเล็ก ไม่ทันครับตัวใหญ่ เดี๋ยวนี้มันฉลาดครับ แค่ขี่รถผ่านมันก็ไปแล้ว ตัวใหญ่เลยครับขาวเลยนะเมื่อกี้ โดนไหม โอ้ยมาบอกแล้วว่าไม่โดน โอ้ไม่โดน โอ้ ใสสวยไม่โดนอีกแล้วครับนัดแรกไม่เคยหมานเลย <laughs> เรียบร้อย ดังโป๊ะเลย ต้องอย่างนี้ครับนัดแรกมาแล้ว ได้ปลานะ <laughs> นัดแรกที่ได้ปลานะครับ เต็มๆครับ โดนจุดน็อกนะ ใสสวยครับมา แล้วแต้มแรกของเรา ปลากำลัง ลอยครับกำลังลอยอัปเดต ใส่ก็2ตัว3ตัวโลนะ เข้าจุดนกครับ ข้างหัวเลยหันหน้าให้ครับ นี่ ใส่2ตัว3ตัวโลครับ ใหญ่อยู่นะ โอเคมันหมานครับ ลอยผิวน้ำเลย เข้าจุดนกเต็มๆครับนี่ นะครับ แต้มแรกใสสวยครับวันนี้ไม่มีลมเลยนะครับบรรยากาศดีมาก ปลาก็กำลังเริ่มลอยครับ วันนี้จะเลาะยาวๆครับถ้าจุดไหนมันน่าเฝ้าเนาะมีพุ่มหนาๆอย่างเงี้ย ก็ลองเฝ้าดู เผื่อจะเจอตัวใหญ่ๆนะ ตัวไม่ใหญ่ ตัวใหญ่ ข้ามมาฝั่งเจอเลยครับตัวใหญ่ ไม่ทัน โดนด้วยครับ ดังปั้วเลย เดี๋ยวครับ หาที่จอดกัน น่าจะโดนนะ ดังแบบนี้ ผมว่าโดนนะเอ้าสายไม่วิ่ง โห เสียงดังฟังชัดเลยนะ อุ้ยไม่โดนเหรอ อู้ เสียงดังฟังชัดเลยครับเมื่อกี้ป๊บเลย ไม่เข้าเหรอ เป็นไปได้ไง อู้พลาดอีกแล้วครับ โดน แอบขึ้น แอบไล่ลูกปลานะ ไม่ใหญ่มากครับ ไส้ปอก เก็บไส้แดดเดียวนะ เก็บครับเก็บ เล็กใหญ่ก็เอาครับ ช่วงนี้วันนี้แดดดีมากเลยนะ อากาศร้อนครับ ยืนนั่งตากแดดเลย เฝ้าปลาหน้าท่อครับ เจอไซส์ใหญ่ไม่ค่อยได้ยิงครับมันระแวงนะ ตัวใหญ่ๆมันรู้ครับมันฉลาด ก็จะได้ยิงแต่ไซส์ป๊อกกับไซส์ รุ่นๆเนาะ โอเคโอ้ นะครับ ร้อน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  ย้ายไม้นะครับ หาเลาะก่อนครับ ร้อนมากเลยวันนี้ ไม่ทันครับตัวใหญ่ ตายนี้ โดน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  โอ้โห ดิ้นเลย ดิ้นเลยครับ มาหลบแดดหน้าอากาศมันร้อน มา ไซส์ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ วันนี้หาตัวใหญ่ๆยากมากครับ วันนี้ ติดแล้วติดแล้ว ต้องยิงลอดช่องไปนะ กว่าจะเอาได้แต่ละตัว ปลาใหญ่ๆก็เจอเยอะครับแต่ไม่ได้ยิงนะวันนี้ปลามันระแวง ปลามันขี้ระแวง โอเคไซส์สวยครับ2 ตัว 3 ตัวโล อ้วนๆเลยครับนะ มาแต้มที่3ของเรา ได้เต็มแล้ววันนี้ช่วงนี้หาปลายากแล้วนะครับช่วงนี้ อากาศมันร้อนแล้วก็ปลามันจะไม่ลอย เหมือนหน้าหนาวเนาะ กว่าจะเจอแต่ละตัววันนี้หายากมากอากาศมันร้อนนะครับ อากาศร้อนมากกว่าจะได้แต่ละตัว นะครับ ลมนิดๆครับ หาเลาะกันต่อ วันนี้หลายคนเลยครับมายิงเนาะนานาหลายคนเลย ขี่ผ่าน ก็ไม่ค่อยมีใครมานเท่าไหร่ ใหญ่ ตัวใหญ่มาก โอ้โห ยิงข้ามไปเลย ไม่โดนครับ โอ้โหปลามันล่องไปฝั่งนู้นนะ เสียดาย ลมก็แรงแล้วครับบ่ายมา โดน เหมือนโดนนะผมว่าโดนนะ แต่สายไม่วิ่งอีกแล้ว สายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้ว ขึ้นจีบ ต้องยืนเฝ้าครับสายสวย สายสวย ต้องยืนเฝ้ายิงตรงนี้ ตรงนั้นมันฟองขึ้นเลย ไฟขึ้นเลยไฟ สายสวย2 ตัว 3 ตัวโลอุ้ยจะหลุดละ เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ ถ้าดึงนี่หลุดเลยนะครับ ประสบการณ์เยอะแล้วเรื่องแบบนี้ ดึงหลุดเลยแน่นอน ดึงหลุดแน่นอน ไม่ให้พลาดครับโอ้แต้มที่4มาแล้ว <coughs> ส่วนมากจะเจอแต่ไซส์นี้ครับเยอะ3 ตัว 4 ตัวโลนะ รุ่นใหญ่ๆนี่มันฉลาดครับมันรู้ แต่เราเฝ้าไปเฝ้าอีกว่าจะมาอีกไหม ครับปลาช่วงนี้มันกำลังหลบแดดเนาะอากาศเริ่มร้อน จะมีร่องจะมีไหมมีไฟขึ้นนะเต็มเลย ฟองฟอดเลย น่าจะมีตัวอีกครับ ตัวเดียวก็เงียบเลย ที่จริงมันเยอะครับแต่ว่าถ้ายิงโดนตัวเดียวมันก็ จะเงียบไปเลยนะ เราต้องย้ายหาพุ่มไปเรื่อยๆนะ หาตรงที่เขา ตรงที่ไม้มันล้มลง ไปครับนะวันนี้ พอแล้วครับ <laughs> โอ้วันนี้เจอไซส์ใหญ่ๆเยอะมากเลยครับหลายตัวเลยนะแต่ว่าไม่ได้ยิงครับปลามันระแวงมากครับ ช่วงนี้น้ำมันลดเยอะทีนี้น้ำมันตื้นเนาะ ปลามันพอได้ยินเสียงรถปุ๊บมันลงไปเลยครับ แทบจะไม่ได้ยิงเลยอ่ะบางตัวก็มีลูกคอกแล้วนะครับบางตัวก็กำลัง บางตัวก็มีไข่บางตัวก็กำลังจับคู่เนาะ แต่ว่าบางตัวแต่ลูกคอกนี่เริ่มเห็นเยอะแล้วครับแต่ก็ไม่ยิงเนาะเมื่อกี้ล่าสุดก็ ใส่ประมาณโลกว่าหันหลังให้ยังสวยครับดีที่เห็นลูกมันก่อนนะไม่งั้นเรียบร้อยเลย วันนี้ก็ผลงานก็ได้มา4แต้มครับนะก็ ยังพอได้กับข้าวเนาะช่วงนี้ก็เริ่มหาปลายากแล้ว ก็ไม่รู้ว่าน้ำมันจะเหลือให้ลูกปลามันได้โตหรือเปล่าเนาะเพราะว่าน้ำมันแห้งลงเยอะเกินครับเขาสูบเนาะเขาสูบทำนาปรังครับ เราก็ ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขา <laughs> ก็รอดูครับว่าจะเหลืออีกให้พอได้ยิงหรือเปล่าเนาะถ้าหมดก็คงต้องมาไปหาแต่ไม้ชะโดแหละช่วงนี้ แต่วันนี้ก็ได้4แต้มก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่ครับแต่เจอไซโลเยอะอยู่ ไซโลนี่เห็นหลายตัวเลยครับไม่ได้ยิงเลยจอดปุ๊บไปปั๊บจอดปุ๊บไปปั๊บ ไม่ไหวเลยวันนี้ยิงผิดก็หลายนัดอยู่ แต่ไซส์ใหญ่ๆนี่แทบจะไม่ได้ยิงเลยเนาะก็ไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้าค่อยมาแก้มือวันนี้ได้แค่นี้ก็พอได้กับข้าวและ4แต้มครับ เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าว่าจะมาหรือเปล่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ